สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาเจอกันรอบนี้ก็ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในรอบประมาณสัก สี่ทุ่มนะฮะนัดกันไว้เพราะว่ายังคงเหลือการฝึกซ้อมในรอบที่สอง Fp.2 เนี่ยจะเกิดขึ้นในในช่วงก่อนนั้นนะครับ แล้วผมก็จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็จะนำเรื่องราวนำข้อมูลมาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ในรอบนี้ที่เราเจอกันเนี่ยเราจะมาคุยถึงการซ้อมรอบแรกที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงในรอบชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมานะครับ Fp.1 นะครับของ MotoGP สนามที่สี่ Jerez Circuit ที่สเปนครับ ตอนนี้เรียกว่าสภาพดินฟ้าอากาศก็ค่อนข้างจะเป็นใจอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ที่เข้าไปเช็คดูอุณหภูมิในช่วงนั้นก็ประมาณตีไว้ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศานะฮะ อากาศเย็นสบาย ดังนั้นเราได้เห็น setting ที่แต่ละคนเลือกใช้ในส่วนของยางเนี่ยก็จะเป็นประมาณแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ใช้เหมือนกันเลยนะนั่นก็คือยางหน้าเนี่ยเป็น soft ยางหลังเป็น medium ครับ อ่านะฮะอาจจะมีบางคนนะส่วนน้อยที่ผมแวบๆเห็นไปก็คือ KTM มั้งที่เอาเอายางหลังเป็นยาง hard นะฮะเข้ามาผสมในบางช่วง แล้วก็ตีโต้ระบาดอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ลงสนามกันไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คันครับ เพราะว่าเพิ่มมาคนหนึ่งนะฮะเพิ่มจากเดิมก็คือสเตฟานบาเดลนะฮะก็ได้สิทธิ์ wild card ลงไปในทีม Honda ก็เรียกว่าใช้สีสันลวดลายของรถที่สวยเลยนะฮะ หลายๆคนเฝ้ารอลวดลายนี้อยู่นะครับ ลวดลายของ เอช อาร์ ซี นะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ สี เรียกว่าเป็นคล้ายๆรถ production ของทาง Honda เขานั่นแหละนะฮะ <coughs> มี ยี่สิบสาม คนก็จะวิ่งไปอยู่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ รอบ อาจจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ โดยโดยเฉลี่ยแทบจะทุกคนเลย บางคนอาจจะน้อยกว่านั้นนิดหนึ่งนะฮะ สี่ห้ารอบ บางคนส่งข้อความมาถามผมนะครับว่า เอ๊ะ คุณปุ้ยไหนบอกว่าดานี่เปโดรซาจะลงใน wild card เอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้ข่าวว่าเขาจะลงสักทีหนึ่งนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปได้ข่าวมาจากไหนนะครับ อ่า ก็จริง อาจจะบอกว่าเขาก็ เหมือนอยากจะแสดงความตั้งใจว่าไม่อยากจะลงสนามในฐานะการเป็นนักแข่ง ไม่ว่าจะ wild card ก็ตามเนี่ย แม้ว่าทางทีมอาจจะเคยเคยอยากให้ลงอยู่นะครับ เขาติดปัญหาอะไรหรือว่ามีเหตุผลอะไรส่วนตัวผมก็ไม่ทราบตรงนั้นได้นะครับ แต่ในสนามนี้รอบ Fp.1 ที่ผ่านไปเนี่ยไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็น <laughs> ก็หรือจะไปโผล่ในช่วง Fp.2 Fp.3 หรือเปล่า <laughs> คอยดูนะครับอ่ะแต่สรุปก็คือในตอนนี้ไม่มีนักบิดร่างจิ๋วหมายเลข ยี่สิบหก เหมือนกับที่บางคนบางท่านได้ข่าวกันมาเนาะ เดี๋ยวไล่เรียงลำดับกันให้ฟังก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลองวิเคราะห์ในภาพรวมนะฮะ เพราะว่าต้องบอกไว้เลยว่าใน ผลเวลาที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะพลิกโผอยู่เหมือนกันนะฮะ บางคนอาจจะว้าวได้ว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นไปไหนทำไมค่ายนั้นค่ายนี้หายไปไหนนะครับ ก็ตามตารางนี้เลยนะเพื่อนๆทุกคนฮะ ลองดูพร้อมกันเลยนะครับ ไล่เรียงลำดับหนึ่งนะครับ แบรด บินเดอร์ จาก KTM หมายเลข สามสิบสาม นะครับ กดเวลา หนึ่งนาที สามสิบแป จุดศูนย์หนึ่งสาม นะครับวิ่งไปทั้งหมด สิบเก้า รอบ อันดับที่สองฮะอเล็กเอสปากาโรหมายเลข สี่สิบเอ็ด ของ Aprilia อันดับที่สามมาร์คมาเกซหมายเลข เก้าสิบสาม ของเรปโซ Honda อันดับที่สี่ฟรานเชสโกบัญญาญาหมายเลข หกสิบสาม ของดูคาติ อันดับที่ห้าฟาบิโอควาตาราโรหมายเลข ยี่สิบ ของ Yamaha Factory อันดับที่หกโยฮันซาโกหมายเลข ห้า ของ Pramac Ducati อันดับที่เจ็ดมิเกลโอลิเวล่าหมายเลข แปดสิบแปด ของ KTM Factory อันดับที่แปด พอลเอสปากาโรหมายเลข สี่สิบสี่ จาก Repsol Honda อันดับที่เก้ามาวริวินยาเลสหมายเลข สิบสอง จาก Yamaha Factory อันดับที่สิบโจอานเมียหมายเลข สามสิบหก ของ Suzuki อันดับที่สิบเอ็ดทากาอากินาคากามิหมายเลข สามสิบ ของ แอล ซี อาร์ Honda อันดับที่ สิบสองฟรังโกโมเบดาลีหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ของ เอส อาร์ ที Yamaha อันดับที่ สิบสามลอเรนโซซาวาโดริหมายเลข สามสิบสอง ของ Aprilia อันดับที่ สิบสี่ อาเร็กลินส์หมายเลข สี่สิบสอง ของ Suzuki อันดับที่ สิบห้า สเตฟานบาเดลหมายเลข หก ของ Honda อันดับที่ สิบหก อเล็กมาเกสหมายเลข เจ็ดสิบสาม ของ แอล ซี อาร์ Honda อันดับที่ สิบเจ็ด แจ็คมิลเลอร์หมายเลข สี่สิบสาม ของ Ducati Factory อันดับที่ แปด ดานิโลเปตุชีหมายเลข เก้า ของ Tech ทรี KTM อันดับที่ สิบเก้า อีเนียบาสเตียนินีหมายเลข ยี่สิบสาม ของ อาเวนเทียดูคาติ อันดับที่ ยี่สิบ วาเลนติโน รอสซี่หมายเลข สี่สิบหก ของ เอส อาร์ ที Yamaha อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ติโตราบัตหมายเลข ห้าสิบสาม อันนี้ลงแทน ลงแทนฮอเฮมาตินนะครับในทีมพราแม็กดูคาติ อันดับที่ ยี่สิบสอง ลูก้ามารินีหมายเลข สิบ ของอาเวนเทียดูคาติ และคันสุดท้ายอันดับที่ ยี่สิบสาม อีเก้เรโคนาหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ของ Tech ทรี KTM เป็นไงฮะทุกคนเห็นลำดับออกมาตามนี้ถือว่าพลิกโผไหม กลายเป็นว่าสูบ V นะครับความสูบเรียงแบบโอ้โหนะอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว ปกติสนาม character อย่างนี้เราอาจจะหวังนะฮะว่าสูบเรียงน่าจะยึดหัวแถวได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในยามาฮ่าซึ่งยิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยกลายเป็นว่ายามาฮ่าดีที่สุดในการซ้อมรอบนี้ก็คือแค่ฟาบิโอ ควาตาราโรเท่านั้นเองนะฮะในอันดับที่ ห้า นอกนั้น สี่ สูบเรียงนะอ่ะสี่สูบ V นะครับ สี่ คน สี่ ค่ายนะแบรด บินเดอร์ก็เป็น KTM นะครับตามด้วยอเล็กซ์ เอสปากาโลของ Aprilia แล้วก็มาร์ค มาเกซแล้วก็บัญญาย่านะครับอ๋อก็เรียงตั้งแต่ KTM ตั้งแต่ Aprilia ตั้งแต่ Honda ตั้งแต่ดูคาติเลยนะโอ้โห ถือว่าพลิกโผตรงนี้อยู่เหมือนกันแล้วก็นักแข่งที่เราอาจจะเห็นการซ้อมมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอย่างลอเรนโซ ซาวาดอริแต่คราวนี้รู้สึกว่าแซงหน้ารุ่นพี่หลายๆคนโผล่มาได้นะฮะ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง moment ที่พลิกโผกันก่อน แล้วก็ซูซูกิ ปกติอาจจะผลการซ้อมอาจจะน่าจะดีกว่านี้อยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าซูซูกิดีที่สุดก็คือโจอานเมียนะครับ หมายเลข สามสิบหก อันนี้ก็ติด top สิบ มาอาร์เรกลินก็อยู่ในช่วงนู่นนะครับ สิบสี่ สิบห้า ไป แล้วก็คนที่ยัง คงลุ้นการซ้อมยังไม่เข้าที่เข้าทางสักทีนะฮะพ่อหมอของเราครับวาเลนติโน รอสซี่ก็โน่นนะครับอยู่ สามสี่ คันท้ายๆอีกแล้ว <laughs> ก็คงจะไป แย่งตำแหน่งจากติโต้ราบัตหรือเปล่านะครับเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์กันหน่อยนะฮะ เราได้เห็นในตัวเลขเวลาแบบนี้หนึ่งนาทีสามสิบแปดอ่อนๆนะฮะทุกคน มันจะต้องถูกกดลงไปต่ำกว่านี้อยู่แล้วเพราะว่าใน Fp สอง นี่มันสำคัญนะฮะ Fp สอง จริงอยู่นะครับมันมันจะมีพรุ่งนี้เหลืออยู่ก็คือในรอบ Fp สาม ที่จะให้แก้มือสำหรับใครที่พลาดพลั้งในในในวันนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่า Fp สอง ใครที่กดเวลามาห้าคันแรกเนี่ยส่วนมากนะครับมักจะได้เข้า คิว สอง แบบชิวๆ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็จะได้ไม่เหนื่อยนะฮะจะได้ไม่เพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเอง เพราะว่าต่อให้กดมาในเวลาที่ดีที่สุดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้ามันมันมันเพียงพอให้เข้าใน คิว สอง ไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะได้สบายๆหน่อยแต่ถ้าใครที่ อันดับที่หกลงมาเนี่ยอันนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะยังยังคงบอกไม่ได้ชัดเจนจริงอยู่ครับว่าในอันดับ Fp สอง ในวันนี้มันจะต้องมีสิบคันที่อาจจะระบุไว้ว่าเข้า คิว สอง อันนั้นก็คือเป็นเป็นโดยโดยทั่วๆไปเราจะเห็นแต่ถ้าเอาความเป็นจริงเนี่ยก็จะเป็นมีแต่ห้าคันแรกเท่านั้นนะครับที่ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วที่ได้เข้าไปที่ได้อุ่นใจดังนั้นเวลาหนึ่งสามแปดเนี่ยก็น่าจะเหลือหนึ่งสามหก กว่าๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะแฟบก็กดมารู้สึกจะเวลาในช่วงปีที่แล้วประมาณ หนึ่งสามหกจุดเจ็ด ใช่ไหมดังนั้นเราอาจจะได้เห็น หนึ่งสามหกจุดเจ็ด อีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะลงไปกว่านั้นก็ได้นะครับเวลามันก็น่าจะถูกกดลงไปต่ำอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า วินาทีนะฮะน่าจะน่าจะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้ แล้วก็อุณหภูมิผมเข้าไปดูนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนอาจจะลดลงเล็กน้อยจากของเดิม นั่นก็หมายความว่ามีความเป็นไปได้นะฮะที่ทุกคนจะเอา soft soft ลงไปกดในตอนนี้เหมือนว่าเอา soft หน้านะครับแล้วก็ medium หลังเนี่ยลงไปบางคนก็เอาทั้งยางเก่ายางใหม่สลับเนี่ย เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ดังนั้นถ้าเจอทั้งยางอ่อนแล้วก็หน้าแล้วก็หลังเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็นไปอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะได้เห็นหนึ่งสามหกปลายๆกันเนี่ยน่าจะอยู่เยอะอยู่เหมือนกันหรือไม่ก็หนึ่งสามเจ็ดอ่อนๆนะ ก็ยังคงพอมีเวลาอยู่ครับ ในผลงานที่อาจจะทำให้ร้องว้าวได้อีกก็คือเดี๋ยวมันจะมีโมเมนต์บางคนที่โผล่ขึ้นมาอย่างอเล็กซ์ เอสปากาโร่เนี่ยเราได้เห็นใช่ไหมฮะหมายเลขสี่สิบเอ็ด อันนี้ถือว่า เวลาที่เขากดได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีในตั้งแต่ช่วงแรกๆนะฮะกว่าที่จะรอให้หลายคนมาทำลายสถิติได้เนี่ยก็เนิ่นนานจนเหลือประมาณรอบสองรอบสุดท้ายเลยทีเดียว นั่นก็เป็นความยอดเยี่ยมของของ Aprilia นะครับเอ๊ะน่าสนใจนะฮะว่าสนามที่ทางตรงไม่ยาวแล้วโค้งอาจจะมีโค้งที่เยอะๆในแบบนี้กลายเป็น Aprilia นะครับที่เรามองว่ารถมีความเสถียรขึ้นเนี่ยทำได้ดีอ่าดังนั้นก็ เอฟ ซี ของทีมนี้ เอฟ ซี ของอเล็กซ์ เอสปากาโร่ก็คงจะมียิ้มนิดๆได้แล้วมั้งในตอนนี้ใช่ไหมฮะ นี่ก็คือเป็นเซอร์ไพรส์ เรื่องแรกต่อมาก็คือมาร์ค มาเกซฮะโอ้โหนะครับก็เกือบจะกดเวลามาอันดับหนึ่งเสียด้วยซ้ำแหละไปพลาดไปนิดเดียวนะฮะแต่ก็กด top สามได้นั่นก็บ่งบอกใช่ไหมฮะว่า ยังคงเคี่ยวเล็บเนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วเราได้เห็นนะฮะผมก็พยายามที่จะจ้องมองเขาเป็นพิเศษในในวันนี้นะว่าจะเป็นอย่างไรใน ในการเข้าโค้งโดยเฉพาะในการเข้าโค้งขวาเนี่ยนะฮะโค้งที่แขนเขายังเจ็บอยู่เนี่ย สังเกตเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่ทุกคนว่าไหมฮะว่าเหมือนจะดีกว่านะฮะเมื่อเอาไปเทียบกับปอร์ติเมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้แฟนๆของมาร์คหรือว่าแฟนๆของ Honda เนี่ย อาจจะ เริ่มที่จะยิ้มได้เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าเอาไปเทียบกันแล้วก็น่าจะฟอร์มน่าจะน่าจะขยับได้อยู่มั้งใช่ไหมฮะแต่ดูในในความพร้อมของร่างกายของมาร์คในวันนี้นะฮะรวมทั้ง Honda อีกคนหนึ่งที่ก็ซ้อมมาดีแล้วนะฮะเริ่มที่จะเข้าฝักมากขึ้นก็คือโพเอสปากาโร่นะครับนักแข่งหมายเลขสี่สิบสี่ teammate ของมาร์คนะฮะก็คงจะน่าเป็นห่วงอยู่แต่อเล็กนะฮะอเล็กมาเกตที่จริงแล้วสอง แอล ซี อาร์ เนี่ย ก็ยังถือว่ายังถือว่ายังไม่ top form สักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ต้องมามองก่อนว่าวิ่งเพื่อเก็บข้อมูลกันอย่างเดียวหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เน้นในผลของตัวเลขเวลาไหมนะ แต่ถ้าเราไปมองในในตรงนี้เราอาจจะเห็นนะครับว่าทำไมคนนี้โผล่มาทำไมคนนี้ร่วงลงไปเนี่ยแต่เวลาอันดับหนึ่งถึงอันดับที่สิบห้า สิบหกทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าค่อนข้างคู่คี่สูสีเบียดกันมากครับ เวลาแทบจะแบบว่ากินกันแบบว่านิดเดียวจริงๆเสี้ยววินาทีจริงๆยังคง confirm ไม่ได้นะครับว่าจะมีการสลับกันหรือเปล่านะฮะในในตอนนี้ แล้วถ้าเกิดมามองดูในภาพรวมนะครับของทั้งสี่ sector นะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้เห็นถ้าเกิดว่าคนที่ดีที่สุดสอง sector เหมาคนเดียวเลยก็คือ Aprilia นะฮะของอเล็กซ์ เอสปากาโร่ครับอันนี้เขาเขากดมาใน ในเวลาอันดับที่สองนะฮะอ่าก็ตามหลังแบรด บินเดอร์มานิดๆจริงๆเนี่ยได้ได้เห็นนะฮะ sector ต่อเนื่อง sector สองนะครับ sector สอง sector สามเนี่ยทำทำทำมาได้ดีครับโดยเฉพาะใน sector ที่มีโค้งเยอะๆนะฮะอย่าง sector สามนะครับเห็นไหมอ่านะฮะจาก จากสองออกออกออกสุดทางตรงมาเนี่ยใช่ไหมฮะจากโค้งโค้งห้าแล้วก็ยาวมาถึงโค้งหกทางตรงพอเข้าโค้งหกปุ๊บตรงนี้มันจะมีโค้งเยอะนะครับอย่างที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเนี่ยนะอันนี้กลายเป็นว่า Aprilia มาได้ดีมากโอ้ น่าสนใจนะครับว่าความเสถียรของรถที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันส่งผลในเรื่องนี้แบบชัดเจนเลยทีเดียวหรือเปล่าเนาะ แต่ที่น่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ก็คือ ทีมที่น่าจะมาได้ดีอย่างยามาฮ่าอย่างซูซูกินะครับกลายเป็นว่าไปเสียเปรียบ มองดูโดยรวมเนี่ยคนที่ก่อหัวแถวมาได้ในในใน sector นะมีมีอยู่คนเดียวนะครับที่เห็นก็คือมาฟริกวินยาเลส นะฮะนอกนั้นก็แฟบอาจจะทำมาอันดับที่ห้าก็จริงนะครับแต่ถ้ามองมองโดยรวมในหนึ่งในสามของแต่ละ sector เนี่ยอันนี้ เป็นของสูบวีเขาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็บัญญาย่าก็มามามาดีนะครับบัญญาย่าก็กดมาได้ในใน sector หนึ่งอยู่เหมือนกัน เอ๊มาแบบนี้มันจะกลายเป็นว่า สูบวีเขาจะ มีความเสถียรกว่าในในช่วงของการออกจากโค้งไหมทุกคนว่าเราอาจจะไปมัวมองแต่ตรงนี้ฮะว่ามันมีโค้งที่เยอะมันมี track ที่แคบๆแบบนี้เนี่ย เอ๊สูบเรียงในตอนแรกน่าจะแบบว่าพลิกรถไปได้ง่ายน่าจะคล่องกว่าแต่ไงกลายเป็นในในแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสูบสูบ V เนี่ยเขาสวนขึ้นไปได้ อาจจะเพราะว่าพละกำลังหรือว่า torque หรือเปล่าฮะเพราะด้วยความที่ว่า track มันแคบไงฮะ track มันแคบดังนั้นก็คือในการเลี้ยวต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่มีให้บานออกไปเยอะให้ออกไปตั้งลำตั้งลำได้เยอะ ดังนั้นรถทีมไหนที่มี torque นะฮะในช่วงแรกๆนะครับในรอบต่ำๆเนี่ยทำได้ดีเนี่ย อันนี้ก็อาจจะส่งผลให้ไปได้ดีหรือเปล่าอันนี้ถ้าอ้างอย่างผลการซ้อมนะครับนี่เราเรายังเรายังไม่ทราบนะว่าการซ้อมรอบๆต่อต่อไปมันจะเป็นอย่างไรทุกสิ่งอย่างที่วิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์แค่ใน Fp.1 รอบแรกอย่างเดียวเนาะ แต่ Yamaha เองหรือว่า Suzuki เองก็คงจะได้การบ้านไปพอสมควรแหละนะฮะ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าใน ในวันนี้เนี่ย Yamaha ปกติเนี่ยอาจจะมาดีกันแบบเปรียงตัวกันเลยนะฮะแต่คราวนี้กลายเป็น มาริวินยาเลสก็ยังยังไม่เข้าฝักเท่าไหร่รวมทั้งแฟรงกี้ด้วยนะฮะ รวมทั้งแฟรงกี้ด้วย ดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่า ถ้าเกิดว่าใน Fp.2 ที่จะมาถึงในอีกประมาณสัก สองชั่วโมงจากนี้ไปเนี่ยจะแก้เกมกันอย่างไรรวมทั้งซูซูกิ นะ ซูซูกิเองเราได้เห็นโจอันเมียนะครับก็มีการ เข้าโค้งที่อาจจะขาดๆเกินๆหลายครั้งจริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยผมมองว่าในวันนี้นะฮะสูบเรียงทั้งสองค่ายทั้งซูซูกิแล้วก็ยามาฮ่ามีปัญหาใน sector สามครับ sector ที่มันมีโค้งเยอะๆหลายครั้งนะครับหลายรอบที่พวกเขากดแถบแดงมามีโอกาสที่จะขึ้นหัวแถวครับแต่ก็มามาเจอโค้งเยอะๆใน sector สามไป sector สี่เนี่ย ไอ้ตรงนี้สอง สอง sector ช่วงนี้มันมันจะเป็นเป็นช่วงที่มีโค้งเยอะ กลับกลายเป็นว่า นู่นนะฮะเป็นแถบเหลืองซะงั้น อืมนะก็ต้องรอดูนะครับว่าซูซูกิกับยามาฮ่าเนี่ยเขาจะแก้เกมกันอย่างไรในตรงนี้ อาจจะพลิกโผไปพอสมควรอยู่แล้วก็ในโค้งแรกอ่าไม่ใช่ในโค้งที่หกอันนี้ก็ต้องระวังนะครับหลายคนก็เหมือนจะดิ้นเหมือนกันนะเพราะว่าอัดกันมา top speed นะ top speed รู้สึกว่าจะยังไม่มีใครทะลุสามร้อยใช่ไหมครับถ้าผมดูไม่ผิดนะแต่ก็เอารถกันไม่อยู่ นะครับเอารถกันไม่อยู่เพราะว่า ด้วยความที่ track มันแคบสิบเอ็ดเมตรอะ <laughs> ความกว้างของ track สิบเอ็ดเมตรนะฮะดังนั้นอัดกันมาประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าสองร้อยเก้าสิบเนี่ยนะฮะก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ ปรากฏว่าก็เข้าโค้งไม่ใช่โค้งแรกขออภัยฮะ เข้าโค้งที่หกกันไม่ทันฮะ ทางตรงมันจะอยู่ที่ออกจากโค้งห้ามาเนี่ยมันจะเป็นประมาณหกร้อยเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็หมอบใส่กันมาเนี่ยผมเห็นหลายๆคนไม่หลุดก็ดิ้นครับ อืมไม่หลุดก็ดิ้นแล้วก็เลยไป ไปเสียเวลาตรงนั้นเยอะ จะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้ทั้ง Suzuki เองเนี่ยหรือยามาฮ่าเองเนี่ย อาจจะ setting เรื่องของเบรกของอะไรยังไม่ดีพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าสุดทางตรงตรงนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงที่มันโค้งเยอะไง กลายเป็นสูบ V ก็ทำได้ดีกว่าอาจจะเป็นในส่วนของตีนต้นนะ torque ช่วง ต้นๆช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะหนักกว่า นะ อ่ะก็การซ้อมก็คือการซ้อมทุกคน มันก็คงจะอาจจะยังยังวัดอะไรไม่ได้มากนะครับว่า คนนี้จะยังคงยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมไหมแต่ที่วัดได้แน่นอนก็คือ ในส่วนของเวลาที่มันจะต้องกดลงไปต่ำกว่านี้แน่นอนนะฮะแต่เหมือนก็จะมีความครึ้มๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อุณหภูมิประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเนี่ยฮะเมฆก็ครึ้มๆอยู่ เออย่าอย่าให้มีฝนตกเลยแล้วกันทุกคน <laughs> ตกมานี่ก็ดูไม่จืดกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวสักสี่ทุ่มนะครับแจ้งเพื่อนๆไปล่วงหน้าก่อนแล้วกันในตอนนี้ผมก็ย้ำนะครับว่าข้อมูลมันอาจจะไม่ได้ว่าส่งผลอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะอาจจะยังไม่ได้ละเอียดอะไรนักนะครับน่าจะไปซัดกันเต็มที่เดี๋ยวเรามาว่ากันยาวๆในช่วงประมาณสี่ทุ่มใน Fp.1 อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันอีกสักรอบหนึ่งสวัสดีทุกคนครับ